สวัสดีจ้าพี่น้องจ้า6โมงเช้า9นาฬิกาเด้อพี่น้องเด้อเฮากลับมานะคะเรียบร้อยเฮาก็เดินทางจากบ้านเพื่อมาจับใบดำใบแดงอันนี้ก็เป็นการต่อแถวเด้อค่ะมาฮอดอำเภอแล้วก็ให้ต่อแถวฟังคำชี้แจงค่ะพี่น้องค่ะแล้วก็สิได้ปอกแขนเขียนเลข13แบบนี้เด้อพี่น้องเด้อค่ะไปรับสด35เด้อค่ะหมายเรียกค่ะพี่น้องค่ะนี่ก็เข้ามาปองนี่เลยพี่น้องค่ะปองนี่เข้ามาเพิ่นก็สิมาเช็คชื่อเช็ครายชื่อว่ามันเฮาเป็นผู้นี้บ่ชื่อนี้บ่ประมาณนี้ค่ะแล้วก็ปั๊มลายนิ้วมือเด้อค่ะพี่น้องค่ะปั๊มลายนิ้วมือดำปื้อปื้ออยู่พี่น้องค่ะแล้วก็มานั่งถ่ายอยู่หม้องนี้เด้อค่ะนั่งรอตรงนี้เพื่อตรวจสอบร่างกายว่าเราครบ32ประการหรือเปล่าพร้อมจับไหมประมาณนี้เด้อค่ะก็สิถอดเสียงสิเลยเด้อพี่น้องค่อยถอดเสียจังซี่เลยก่อนละโอ๊ยเกินผู้ชายผู้ชายแล้วแน่เบิ่งหัวนมก่อน <laughs> คิดไปเองกับบ่ดูนะ <laughs> นี่พี่น้องคะนี่ก็รับรอพยานนี่แล้วตรวจสอบนะคะว่าแมนหรือบ่แมนนะคะพี่น้องคะนี่แล้วก็สิตรวจสอบอันนี้เพื่อนเรานะคะคุณโป้งค่ะชื่อเล่นชื่อโป้งนะคะอายุ20ปีเหมือนกันนะคะเคยเรียนโรงเรียนบ้านเหล่าจันเหมือนกันจบม.3 พร้อมกันค่ะทุกคนนี่จุดบางทีพี่น้องที่วัดปั๊มลายนิ้วมือเพิ่นกำลังเลี้ยงคนเข้ามาพี่น้องค่ะนี่ก็สินั่งรอตุ๊ดเกกระเทยมาเบิดพี่น้องก็จับเบิดอายุ20ปีนี่พี่น้องถอดเสียทันทีจะเบิ่งผู้ชายพี่น้องโอ้ยเลียดดังพยามันแตกพี่น้องค่ะปาด บักผู้แรกไหมบักได้อยู่ได้กับเอ้ยก็ต้องไปสมัครอยู่ได้ทหารกระเดย เสียดายแล้วเนาะพี่น้องเนาะนี่แหละพี่น้องค่ะอื่นน้ำลายก่อนนี่เด้อนี่ แหละพี่น้องค่ะมูเจ้าเบิ้งเขาก็สิเช็คเบิดได้นิ้วมือนิ้วด้วนหรือจังใดมีปัญหาอย่างแน่มีใบรับรองแพทย์มาบ่เป็นโรคเป็นภัยหยังบ่จังใดจังซี่เขาก็สิเช็คหม่องนี้แหละพี่น้องเช็คเบิดค่ะพี่น้องค่ะบ่ให้ผ่านไปได้ง่ายๆเด้พี่น้องค่ะหลวงพ่อเพิ่นก็เช็คดิพี่น้องแต่ว่าหลวงพ่อเพิ่นบ่ได้ถอดเสื้อนำหมู่ <laughs> นี่พี่น้องค่ะเฮาก็มานั่งอยู่นี่เพิ่นก็สิเชิญเฮามานั่งอยู่หม่องนี้เลยจำพวกที่2จักเป็นอิหยังก็บ่รู้จักก็บ่รู้จักพี่น้องค่ะนี่เฮาก็มานั่งรออยู่นี่ให้เพิ่นเช็คเด้อค่ะพี่น้องค่ะนี่หมู่เฮากับนี่หมู่กันเด้อพี่น้องเป็นหมู่กันก็ไปวัดหน้าเอิกแล้วก็ไปวัดส้นสูงพี่น้องค่ะว่าเพิ่นสิบอกเลยว่าได้จับหรือบ่ได้จับแต่ส่วนมากก็ได้จับพี่น้องค่ะน้อยนักน้อยหนาที่สิรอดเข่งมาได้คืออีฉัน <laughs> ต้องผู้น้อยยี่ดีได้ต้องสวยถ้าคุณสวยพอคุณก็ไม่ได้เป็นทหารนะคะเขาบอก <laughs> แสดงว่าฉันสวยพอได้นี่ผู้เจ้านี่เขาก็สิจับอยู่นี่แหละพี่น้องค่ะนี่ อันจำพวกที่สองนี่พ่อใหญ่นี่ล่ะพ่อใหญ่อันล่อๆนี่ล่ะแล้วก็รออยู่ที่พี่น้องนี่แล้วเซ็นให้ข่อยแล้วบอกว่ากลับบ้านได้เลยพะนะ <laughs> ก็ยังรูมๆเนี่ยบ้านโดดแล้ว